และ Minecraft ในวันนี้ ผมก็จะมาเล่น map ยี่สิบ วิธีตายใน Minecraft ซึ่งมันจะมีวิธีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เอาละฮะ เปิดมานะครับผม welcome ก่อนเลยนี่ ยี่สิบ วิธีตายใน Minecraft นั่นเองครับ ซึ่งเอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราไป killer เกม Minecraft นั่นเองครับมา ไม่เสียเวลานะครับ ลุงถามว่าพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับผม นี่เดินเข้ามาเลย กดตรงนี้เพื่อสตาร์ทนะครับ จัดไป เอาละครับผมนี่ ตายครั้งแรกเลยฮะเลเวลหนึ่งนะครับผม กระบองเพชรนั่นเอง เอาล่ะไหนดูซิ อันนี้คือแบบว่ากลับไปที่เดิมนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งครับผม แล้วของในกล่องทรายกับกระบองเพชรนั่นเองครับผม อันนี้คือไม่ต้องคิดอะไรเลยนะ อย่างแรกเลยครับ เราจะวางทรายไว้ตรงนี้ละกันนะครับผม แล้วก็กระบองเพชรแบบนี้เลยฮะ อ่า แล้วก็แช่ไปครับผม เพียงเท่านี้เนี่ย มันก็จะเป็นการผ่านด่านแรกไปแล้วนะฮะแบบง่ายๆเลยฟืบอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เออ ตายแล้วครับผมอ่ะ ไปครับผมเลเวลสองนะครับ The Swimmer เหรอ อ่า น่าจะเกี่ยวกับการว่ายน้ำแล้วแหละผมว่า มีถังน้ำนะครับ บล็อกแล้วก็ pickaxe เหรอ ไม่ทำอะไรวะเนี่ย โอ้โอเคโอเค เหมือนจะนึกออกแล้วครับ ก็คือแบบว่าอย่างแรกเลย ผมจะสร้างแบบเป็นห้องขึ้นมาก่อนนะครับผมมาเป็นห้องประมาณนี้แหละ แล้วก็วางน้ำมาเลยครับ ถามว่าทำยังไงต่อใช่ไหม เราก็จะว่ายน้ำนั่นเอง นี่ลงมาแล้วผม ผมก็จะว่ายเดี๋ยวนะอ่านี่ว่ายแบบนี้ครับ ซึ่งก็เราจะกว่าฟองอากาศเนี่ยมันจะหมดไปนะครับผม แล้วก็ขาดอากาศหายใจตายนั่นเอง เป็นวิธีที่โหดร้ายเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็จะว่ายอยู่เงี้ย โอ้โห ตีนชี้ฟ้าเลยฮะ เอาล่ะ ค่อยๆเลื่อนรถไปครับผม ไปไปเป็นการเชื่อตัวเองอย่างช้าๆนะครับ อีกนิดเดียว แล้วก็เรียบร้อยครับผมไปเลเวลที่สามนะครับ เป็นนักธนูอย่างนั้นเหรอ ขอดูของในกล่องก่อนเลยดิ โอ้ นี่ Robin Hood bow นะฮะ แล้วก็ลูกธนูหนึ่งอันครับผม อันนี้พอจะรู้อยู่ครับก็คือ ยิงให้มาโดนตัวเองนั่นเอง แต่ว่าแป๊บนึงนะ ขอลองเล็งก่อนประมาณนี้หรือเปล่าวะ ฟืบโดนนะครับโอ้ยนี่ไงได้ละ อีกนิดนึงครับผม เออ นี่โดนเข้าไป ยิงไม่ต้องสูงมากนะครับ จะได้โดนทีๆเนาะฟืบประมาณนี้ อ่ะกำลังจะครึ่งหนึ่งแล้ว อย่าเพิ่ง regen เลือดนะ เอ้ย มันติดข้างบนน่ะ เอาใหม่เอาใหม่ฟืบอุ้ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะเนี่ย เอาใหม่ครับผม เออ นี่โดนไป อีกนิดนึง เอ้ย โอ้ สูงเกิน สูงเกิน เออ นี่ครับผม เรียบร้อย ดอกสุดท้ายนะฮะ จัดไป ได้หรือเปล่า โอเคครับผม ตายด้วยอ่านี่ ธนูนี้เลยนะฮะ ไหนดูดิ เลเวลสี่ fall damage ครับผม เอาล่ะมา โอ้โห มีอุปกรณ์ให้เยอะเหมือนกันนะ fall damage ก็คือแบบ damage จากการตกจากที่สูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงอยากให้เราปีนนะฮะ โอเค อย่างแรกเลยขอวางบล็อกก่อนละกัน เอาเป็นแบบว่า คือถ้าผมปีนขึ้นมาแบบนี้เนี่ย แล้วโดดลงมามันจะเจ็บปะวะ เอาละครับ ปีนขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ลงมาดิครับปุ๊บนี่ โอ้โห เจ็บนิดเดียวเองอะมันจะดีเหรอแบบนี้เนี่ย แบบนี้มันไม่ค่อยจะเจ็บนะ แต่ว่าถ้าทำบ่อยๆมันก็ตายได้อยู่แหละมา let's go คือจริงๆเนี่ยอาจจะมีวิธีที่มันดีกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือแบบเป็นวิธีที่ผมนึกออกตอนนี้ไง เพราะฉะนั้นก็ลุยจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งครับผม อีกนิดเดียว เออ ลงมาตรงนี้ปุ๊บ อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจัดไปครับผม เรียบร้อย ไปเลเวลต่อไปครับ อ่า มันแปลว่าอะไรวะเนี่ย ขอดูของในกล่องก่อนแล้วกัน ฮัลโหล มี netherrack นะฮะ กับไฟชาร์จนั่นเอง โอ้โห ผมว่าตอนนี้เนี่ยเรามานี่ดีกว่าจำลองการอยู่ในนรกนะครับผมวางเปลี่ยนพื้นไปก่อนเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยผมก็จะจุดไฟนั่นเองมาครับจำลองการอยู่ในนรกครับผมนี่จุดไฟไปเลยโอ้โหอลังการจัดนะครับก็มาดิปึ๊บโอ้ยคุณผู้ชมเรียบร้อยฮะโดน burn ครับผมแดดประเทศไทยก็ประมาณนี้แหละผมชินแล้วเออถ้าอยากรู้มันรู้สึกยังไงเนี่ยก็ลองไปนอกบ้านดูครับตอนแบบช่วงหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าระเบิดครับผมเรียบร้อยตายไปฮะเลเวลหกนะครับผมคืออะไรกันครับ pickaxe เหรอกับ anvil นะครับผม anvil มันทำอะไรเราได้วะมันก็มีแค่มันหนักใช่ไหมอ๋อคือแบบเอาน้ำหนักเนี่ยลงใส่หัวเลยหรือเปล่าโอเคผมลองวางด้านบนนี้ดิลงมาทับนะปุ๊บโอ้โหโคตรเจ็บเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะกระโดดวางนะครับฟืบลงมาทับครับผมโอ้โหเกือบตายอีกรอบนึงนะฮะปุ๊บนี่เรียบร้อยเลยอะไรมันจะหนักขนาดนั้นน่ะเลเวลเจ็ดนะครับผม Pigman Revolution เอาล่ะโอ้โหไข่ทำไมให้มาเยอะจังอะมีดาบด้วยนะฮะไหนเราวางดูดิปุ๊บนี่อ่ะก็จะเป็นเจ้า Pigman นะครับผมซึ่งคืออย่างที่รู้กันฮะถ้าเราตบไปเนี่ยทุกตัวมันจะมาลุมนะครับผมแต่ว่าถ้าแค่นี้เนี่ยมันยังน้อยไปครับพอดีผมว่าไหนๆจะโดนแล้วเนี่ยขอโดนตื้อไปเยอะเลยแล้วกันวางไปเลยครับเอาให้มันท่วมห้องครับผมฟืบแต่ถ้าวางรัวเกินไปเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวเด็กนะครับแต่ไม่เป็นไรจะไซส์ไหนก็มาเหอะฆ่าได้เหมือนกันครับผมมาเลยมาเลยเอาล่ะโอ้โหเต็มห้องเลยครับมาพวกเองพร้อมหรือยังที่จะตะลุมบอลเนี่ยครับผมสามสองหนึ่งตบไปดีครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหโดนลุมฮะเรียบร้อยเลยเลเวลแปดนะครับผมมันแปลว่าไอเนี่ยเหมือนโดนทับตายอะครับผมไหนดูของดิเป็นทรายกับ gravel นะฮะอ่าผมพอเดาออกแหละแต่ว่ามันจะทำได้เหรอวะเฮ้ยตัวนี้มีบล็อกมาให้ด้วยอะคือแบบว่าตัวเรามันจะเด้งออกหรือเปล่าขอลองก่อนแล้วกันนะครับอ่าตรงนี้ก็อุดไว้เลยแล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วก็วางไปเลยครับฟืบวางไปวางไปเอ้ยเนี่ยมันจะได้หรือเปล่าวะอุ้ยได้อยู่แบบนี้คือแบบอ๋อมันมีบล็อกกันเอาไว้ใช่ปะเราก็เลยอยู่ในนี้ได้นะฮะโอเคครับผมจะวันนี้โดนทรายทับตายอย่างนั้นเหรอเออทรมานเหมือนกันนะเนี่ยเรียบร้อยไปครับผมเลเวลเก้านะครับ The Lava อันนี้คืออะไรอ่ะห้ามทำลายนะครับผมกับลาวาตรงนี้แล้วของในกล่องอ่ะมีอะไรฮะ pickaxe นะครับผมเหล็กแล้วก็ถ่านเหรอเฮ้ยมันมีพวกเตาเผาด้วยอ่ะอ่าโอเคเหมือนเขาอยากให้ขุดแร่ใช่ไหมอย่างแรกเลยขุดอย่างละสามก่อนละกันฮะอยากได้เหรอครับฮะอยากได้เหรออ่าผมเผาให้หน่อยละกันโอเคเหล็กสามอันนะครับสามารถอ่าทำเป็นถังน้ำได้อยู่นะอันนี้เนี่ยเขาไม่ทำลายใช่ไหมงั้นผมก็จะตักลาวาเอาละกันฮะอ่าตามกฎตามกฎโอเคผมได้มาหนึ่งอันแล้วไหนลองดู spoil ดิไหนชั้นอื่นวะเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยเป็นจุดแรกหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่วะโอเคค่อยว่ากันครับมาอันที่สองครับผมและก็เหล็กอันสุดท้ายนะครับครับไปเลยครับผมนี่ bucket ฮะจัดไปตักมาดิครับไม่ทุบใช่ไหมผมตักมาก็ได้นะฮะแล้วก็ราดตรงไหนดีวะเอาแบบชุ่มๆเลยอะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันครับฟืบโอ้โหนี่ลาวาค่อยๆไหลลงมานะครับตื่นเต้นจัดเอาล่ะคุณผู้ชมกำลังจะโดนแล้วครับเฮือเรียบร้อยครับผมโดน burn ไป และเลเวลต่อไปนะครับเลเวลสิบเหรอ What to do นะฮะทำอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคือห้องนี้เนี่ยมันดูโล่งจังเลยอะกล่องก็ไม่มีนะครับเลเวลสิบเฮ้ย อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้เนี่ย What to do นะฮะไม่มีปุ่มแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นอ่า redstone นะครับแต่ว่าเราดูไม่ได้อะ command block ตัวนี้คืออะไรอะแต่มันก็ไม่น่ามีทางเลือกอื่นแล้วนะฮะอ่าโอเคไหนลองดูดิเจ้าวันนี้กดไปครับฟืบนี่มันก็ค่อยๆไหลมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็โอ้โห คำสั่งฆ่าเรานั่นเองเลเวลสิบเอ็ดนะครับ The Nether นั่นเองโอเคครับผมมีของให้มาประมาณนี้เลย God Pickaxe นะครับแล้วก็ Flint and Steel Obsidian เหรอเอาล่ะมาทำเป็นแบบว่าประตู Nether แล้วกันฮะเอาขนาดเท่านี้แหละโอ้โหบอกเลยว่าอลังการจะจัดคือถ้าเราไป Nether เนี่ยวิธีตายมันมีเยอะเลยเพราะฉะนั้นก็จุดไปก่อนเลยครับ Let's go ไปไหนดูซิเราจะตายยังไงดีฮะโผล่ตรงไหนกันครับเนี่ยโอ้โหนี่ไงมาถึงก็เจอลาวาเลยครับซึ่งไปหนึ่งนะตรงนี้มีอะไรให้ตายบ้างไหมเอ้ยนี่แมกมาแมกมาไหนๆที่จะตายเนี่ยหาวิธีแปลกๆหน่อยครับให้ magma cube มันฆ่าตายดีไหมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจมลาวาจมลาวาโอ้ shit โอ้จะตายอยู่แล้วคุณผู้ชมโดดไปเลยละกันครับ let's go ตกไปหนึ่งทีเฮือไม่ได้ฆ่าด้วยว่ะแล้วก็ตายนะครับเลเวลสิบสองครับผม Redstone Engineer เหรอเอาล่ะต้องมาเป็นวิศวะนะฮะโอ้โหอุปกรณ์เยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะมีอ่า dispenser นะครับผมแล้วก็อ่านี่ keyword เลยลูกธนูนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องสร้างเป็นแบบวงจรนะครับผมเป็นเครื่องยิงอะไรอย่างงี้เนาะอ่าเดี๋ยวนะถ้าจะให้ง่ายๆเนี่ยทำเป็นไฟ loop ดีกว่าโอเคไฟ loop เอาเป็นอ่าตรงไหนดีวะตรงนี้ละกันนะครับนี่วางสลับกันแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ redstone นั่นเองครับไหนดูซิประมาณนี้เลยทุบไปครับผมปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวนะโอเคเรียบร้อยครับผมนี่มันก็จะเป็นไฟที่แบบรัวจะจัดอะซึ่งลองนึกสภาพดิถ้ามันยิงลูกธนูอะมันจะรัวขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นมาเลยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม dispenser นะครับนี่โอ้โหเสียงยิงเปล่าๆเนี่ยก็เดือดแล้วนะครับใส่ลูกธนูเข้าไปโอ้โหนี่คุณผู้ชมอย่างกับปืนกลฮะโอ้ยมันรัวเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยเลยผลงานที่แบบขั้นสุดยอดนะฮะเลเวลสิบสามคืออะไรอ่ะอันนี้เป็นแบบว่าทางเหรอฮะทางที่เราไม่สามารถไปเองได้นะครับผมไหนดูดิโอ้โหเฮ้ยทำไมให้เยอะอีกแล้วอ่ะต้องเสกหมูกี่ตัวเนี่ยเอามาหนึ่งก็พอครับเวอร์เกินโอเคเอาง่ายๆเลยน่าจะต้องขี่หมูไปใช่ไหมล่ะวางหมูตรงนี้นะครับใส่ saddle แล้วก็นี่ไงไป let's go ครับผมอ๋อนี่มันเป็นทางง่ายๆเลยนะครับแบบไม่ใช่เขาวงกตอะไรนะเอาล่ะไปดีครับไปดีครับตามทางครับผม let's go ไหนดูซิมันจะพาเราไปทางไหนกันแน่ฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่ามันแปลกๆว่ะดูจากปลายทางแล้วเนี่ยเหมือนมันกำลังจะตกเลยครับเฮ้ยได้ได้ไม่อยากไปอ่ะไม่อยากไปโอ้ยจะตกจริงเหรออ่าโอเคมาไปครับผมซึ่งเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่ามันมีเทคนิคอยู่ครับผมนี่เทคนิคแบบว่าสับของนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเหมือนลอยได้นิดนึงอ่ะเอาล่ะโคตรโกงครับผมแต่ว่าไม่อยากยื้อชีวิตตัวเองเท่าไหร่แล้วไปตายก็ได้ครับผม let's go bye bye ฮะเอื้อตายโอ้ยน้องหมูตายก่อนดีกว่าแล้วก็เลเวลสิบสี่นะฮะกระโดดไปพร้อมกับน้องม้าครับผมโอ้โหด้านบนนี่คือแบบขึ้นไปได้ก็คือตายอ่ะแล้วก็ของในกล่องฮะอุปกรณ์เลี้ยงม้านี่หว่าโอเคครับผมเสกม้าก่อนเลยนี่ดูแบบว่าน่าจะกระโดดสูงอยู่นะแล้วก็ทำให้มันเชื่องครับจัดไป ไหนดูดิได้หรือเปล่ารักเราหลงเรานี่ไงได้แล้วโอ้โหไวจังเลยอะใส่เกราะให้มันนิดหน่อยนะฮะ saddle ก็ผมเอาล่ะเจ้าวันนี้ไหนลองกระโดดดูดิถึงหรือเปล่าโอ้โหนี่คุณผู้ชมเจ้าวันนี้ครับผมโดน burn อีกสักรอบนึงเออเรียบร้อยเลยตายไปด้วยกันครับเลเวลสิบห้า The End นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ของจริงเหรอใช่เหรอวะไป The End มันก็ต้องแบบเจอมังกรอยู่แล้วปะโอเคผมเรามาทำอุปกรณ์เดี๋ยวเป็นแบบว่า Eye of Ender นั่นเองฮะสิบสองอันก็ผมวางไปเลยเอาล่ะไหนดูสิมันจะไม่ใช่ของจริงยังไงนะครับลองโดดไปดูเอาล่ะครับมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้คือแบบมันพังหรือเปล่าเนี่ยขอขึ้นมาดูก่อนผมว่ามันน่าจะเป็นของจริงแล้วล่ะฮะดูจากสภาพเนี่ยโอ้โหอะไรวะอุ้ยคุณผู้ชมมีของ drop ด้วยอะอะไรอะดูดิของ drop เต็มเลยครับมันอาจจะเป็นแบบว่าแบบมันพังนะครับผมแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยผมมีอุปกรณ์ใช่ไหมเรามาลองบอกว่าจบเกมกันดูดีกว่าได้หรือเปล่าวะอุปกรณ์เอาไว้ต่อบล็อกนะครับนี้อ่ะ Ender Pearl ใช่ไหมเราจะทำการขึ้นมาตรงนี้ก่อนเลยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันเตี้ยจังวะปาไปครับปุ๊บนี่แล้วก็ขึ้นมาครับผมนี้อ่ะอย่างแรกเลยครับวางกันไว้แบบนี้แล้วก็ตบไปโอ้ยเดี๋ยวๆโอ้โหตายแค่นี้เลยเหรอเร็วเกินเลเวลสิบหกนะครับกับดักเหรอเอาล่ะมันจะมีกับดักอะไรอีกวะเนี่ยคือตัดต้นไม้แล้วระเบิดเหรอหาของก่อนเลยไหนดูสิได้ขวานมาหนึ่งนะครับอือหือรู้เรื่องเลยอ่ะอย่างแรกผมว่าแบบจัดการใบไม้ก่อนแล้วกันครับไหนดูดิจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าไม่น่าไว้ใจเลยนะเหมือนจะไม่มีว่ะโอเคค่อยๆไล่ลงมาครับเอาล่ะตัดต้นไม้ผมนี่เหลือแต่ตอแล้ว <laughs> คือมันจะระเบิดตอนไหนเนี่ยเอาเป็นว่าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับปุ๊บนี่โอ้โห นี่ไงก็คือมันมีเป็น ที เอ็น ที ข้างล่างนั่นเองนะครับแล้วก็กล่องเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเผลอเปิดนะผมอ่ะบึ้มก็บึ้มวะไฟครับผมเรียบร้อยเลยอย่างแรงฮะเอาล่ะเลเวลสิบเจ็ดครับผมโอ้ต้องมาเป็นนักปรุงยาอย่างนั้นเหรอกี่อันวะเนี่ยแล้วของอะไรครับโคตรเยอะมันต้องทำเป็นน้ำยาอะไรวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้านี้เนี่ยผมว่ามันถึงเวลามั่วแล้วนะฮะอย่างแรกเลยตักน้ำก่อนเลยครับผมใส่เข้าไปแล้วก็อันนี้ก่อนหรือเปล่า Nether Wart อ่ะอ่าน่าจะใช่นะซึ่งจากที่ดูครับผมอันที่แบบน่าจะทำพิษได้เนี่ยก็คือนี้แหละเนาะ spider eye ไม่ค่อยได้ปรุงยานะครับแต่ว่ามันก็ต้องลองครับผมเอ้าอันนี้มันฮิวนี่หว่าอ่าเนี่ยคุณผู้ชมผมได้น้ำยา damage แล้วครับคือจริงๆเนี่ยที่ผมทำเป็น heal มันถูกแล้วนะครับผมแล้วก็ค่อยเอา heal เนี่ยมาเปลี่ยนเป็น damage นั่นเองโอเคครับผมอันนี้มีทั้ง weakness นะจัดไปก่อนเลยแล้วก็ damage ไปดีครับนี่โอ้โหโคตรแรงเลยจัดไปขวดหนึ่งครับเฮือตัวแตกครับผมโหดเกินอันนี้อะไรอะ The Miner เหรอฮะไหนลองดูดิมีรถรางนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นรางนะครับผมแต่ว่าเหมือนแบบต้องมาไอเนี่ยแก้ puzzle อ่ะโอเคผมอย่างแรกเลยดันอันนี้กลับเข้ามานะครับให้รางมันต่อกันนั่นเองโอเคผมไหลมาทางนี้ตรงนี้ไปไม่ได้โอเคต่อครับผมมาทางนี้ปุ๊บอ่ะทางขาดอีกแล้วนะฮะอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ว่ะหรือว่าเป็นอันนี้อ๋อนี่ไงมันต้องสับอันนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ดันมานี่ครับผมเรียบร้อยต่อไปอ่าทำยังไงดีฮะนี่เลี้ยวครับผมเฮ้ยยังไม่ใช่เลี้ยวอ่ะผมว่าเอาใหม่ดันอันนี้มาก่อนนะครับดันอันนี้และค่อยอันนี้ครับผมเรียบร้อยดิเลี้ยวมาตรงนี้แล้วนะฮะเปิดไปอีกทางหนึ่งครับผมเฮ้ยจะได้แล้วเนี่ยเร็ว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 ยังไงวะน่าจะได้แล้วนะผมว่า เรามาลองกันเลยดีกว่าฮะวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคผม let's go ไปดีครับผมไหนดูดิผลงานแก้ puzzle ของเราเนี่ยมันจะฆ่าเราได้หรือเปล่านะครับโอ้โหไปอย่างช้าเลยช้าเกินช้าขนาดนี้เนี่ยผมจะตายตอนไหนล่ะครับไปครับผมอะถือว่าชิวๆแล้วกันเนาะคิดนะครับว่าก่อนตายเราทำอะไรดีก็ไม่ทำอะไรอะนั่งรถรางอยู่อย่างเงี้ยแหละโอเคผมวนมาอีกนิดนึงไปไปเสี่ยวไว้ตรงนั้นเนี่ยมันจะพาเราไปได้หรือเปล่าวะมันดูแบบโค้งๆนิดนึงฮะเฮ้ยได้อยู่แหละมั้งนี่ไงได้อยู่โอเคผมแล้วก็ทีนี้ไปครับผม let's go ไปจุดอ้างว้างของเรานะฮะใต้โลกนั่นเองพอดูอย่างนี้เนี่ยมันมีหลายกล่องเหมือนกันเนาะยี่สิบเลเวลนั่นเองเฮ้อเรียบร้อยเลยฮะตายครับผมแล้วก็เลเวลสิบเก้า Friendly Attack เหรอคืออะไรอ่ะโอ้โหมีน้องหมานะฮะกับดาบเพชรเหรอโอเคผมเราจะมาทำ step เดิมเลย วางน้องหมาให้มันเต็มห้องเลยแล้วกันมาไหนดูดิหมาหกสิบตัวเนี่ยมันจะฆ่าเราได้ยังไงฮะจัดไปดิครับผมหมาขอหมาเยอะๆเลยอยากโดนกัดทีเดียวครับได้ไหมอะฮะโคตรเยอะเลยมาสามสองหนึ่งตบไปดิครับหนึ่งตัวโอ้โหลุมขนาดนี้เลยนะฮะน่ากลัวเกินเจอแบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะเลเวลยี่สิบเพลงแห่งความตายนะครับผมคืออะไรอ่ะอ่าตรงนี้มีของนะครับอุ้ยอุปกรณ์เยอะจังเก็บมาก่อนละกันครับผมแล้วก็อ่าตรงนี้เพื่อไปฟังเพลงนะครับอ่าไหนดูดิฟังเพลงเหรอจัดไป ตึง มันจะเป็นแบบตึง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 อะไรสักอย่างอ่ะคุณผู้ชมและผมจะต้องอ่าทำเพลงตามนั้นให้ได้ใช่ไหมจัดไปดีครับมันจะไปยากอะไรวะอย่างแรกเลยอ่าผมว่าเราต้องเชื่อมก่อนเชื่อมสายไฟมานะครับประมาณนี้หรือเปล่านะโอเคผมอย่างต่อไปไหนดูดิเมื่อกี้จะเป็นตึ้งดึงดึงเหรอต้องเป็นสีประมาณแบบน้ำเงินเลยอ่ะนี่อ่ะน้ำเงินม่วงๆครับผมประมาณนั้นเลย ม่วงๆน้ำเงินม่วงๆโอเคครับผมอาจจะไม่ต้องเป๊ะบ้างก็ได้มั้งโอเค บอกได้เลยว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เพราะที่สุดใน Minecraft แล้วนะฮะซึ่งไหนดูดิมันจะใช้ได้หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะปุ่มมันอยู่ไหนอะอ๋ออยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าใช่ไหมนี่ไงครับผมปุ่มของเรามาดิขออนุญาตลองนะครับแปะไปแล้วกดครับผมถึงหรือเปล่าวะฟืบอ่านี่ไงบทเพลงแห่งความตายของเรานะครับโคตรจะไม่เหมือนเลยมันถูกต้องไหมนะเฮ้ยถูกด้วยอ่ะคุณผู้ชมเอาละฮะเรียบร้อยเลย อ้าวตายโอ้โหอะไรวะน่ะอุ้ยจบแล้วคุณผู้ชมขอบคุณที่เล่นนะครับยี่สิบวิธีตายใน Minecraft โอเคผมแต่ว่าไอห้องนี้มันคืออะไรอ่ะยังไม่เจอเลยขอกลับไปก่อนดิอ๋อเดี๋ยวนะมีเลเวลโบนัสด้วยว่ะคุณผู้ชมอ๋อเนี่ยคุณผู้ชมเลเวลโบนัสฮะกดไปดิครับผมไหนดูซิ The Void เหรอครับโอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะนี่ผมอยู่ที่ไหนเราต้องฆ่าพวกนี้หรือเปล่านะครับไหนลองฆ่าดูดิเออมันก็ได้อยู่นี่ว่ะโอ้โหลอยขึ้นไปแล้วครับโอเคไหนดูด้านบนหน่อยดิมีอะไรหรือเปล่านะโอ้โหมันคือไอห้องที่แบบเราตามหานั่นเองฮะวิมีของให้เราหรือเปล่าเนี่ยคืนมาแล้วครับผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะตกไปอีกแล้วอ้อยพอแล้วละกันฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมชอบด่านไหนที่สุดเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเพราะแต่ละด่านมันก็จะแบบมีความสนุกของมันเองนะฮะผมชอบไปตอนแก้ puzzle เหมือนกันนะค่อนข้างบอกว่าเพลินเลยฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ